กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ สอง กันยายนครับ อย่าลืมบริการ Signal ทองคำและสกุลเงินค่าบริการเฉลี่ยตกเพียงวันละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ เคยเทรดแล้วเจอปัญหาแบบนี้หรือไม่ ถ้าใครเทรดแล้วเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อแอดไลน์มาคุยกับกระผมโดยตรงได้เลยครับ Think Market นะครับร่วมฉลอง สิบ ปีแห่งความเป็นเลิศทางด้านการเทรดไปกับ Think Market ท่านใดสนใจโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดก็ขอเรียนเชิญได้เลยครับผม สถานการณ์ในค่ำคืนนี้นะครับก่อนหน้านี้ ยู เอส ดอลลาร์มีการปรับตัวแข็งค่าอยู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับกดดันสกุลเงินหลักหลักๆแล้วก็ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนตัวของสกุลเงินยูโรครับนักลงทุนแต่หลังจากนั้นไม่นาน สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีการประกาศตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm นะครับซึ่งเป็นตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนตัวนี้ออกมาเนี่ยต่ำกว่าคาดการณ์นะครับเยอะเลยล่ะคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น ตำแหน่งแต่ว่าประกาศจริงๆอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน ตำแหน่ง ในส่วนของตัวเลขดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากครั้งก่อนหน้า สอง เท่าตัวเลยนะครับตัวเลขครั้งก่อนหน้าอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ตำแหน่งครับถามว่าแล้วแบบนี้คือยังไงครับคุณตลาดหุ้นร่วงเลยไหมต้องบอกก่อนเลยว่าตลาดหุ้นแทบจะไม่ได้ขานรับเลยครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยในส่วนของตัวดัชนีต่างๆยังคงเข้าสู่แดนบวกอยู่ทั้งกระดานนะครับสะท้อนให้เราเห็นว่าภาพรวมคืนนี้ตลาด Wall Street จะเปิดบวกทั้งกระดานเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของตัว ยู เอส ดอลลาร์แม้ว่าจะมีการประกาศตัวเลขที่ออกมาเนี่ยนะครับถือว่าต่ำกว่าคาดการณ์แค่ครึ่งเดียวนะแต่ว่าตัว ยู เอส ดอลลาร์ก็เหมือนจะมีการอ่อนค่าเหมือนกันครับตัวนี้แต่สิ่งที่นักลงทุนต้องจับตามองเป็นพิเศษคืออะไรครับในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า สองทุ่มครึ่งนี้คุณเบลลี่นะครับซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางอังกฤษจะออกมาแถลงครับ หากท่านใดยังจำได้วันศุกร์ที่ผ่านมาคุณเบลลี่พูดกับทางเฟดนะครับของสหรัฐเนี่ยในทำนองที่ไม่ค่อยดีกับสกุลเงินปอนด์นะเขาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยแบบติดลบเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะนำมาใช้ได้นะครับแต่ประเด็นคืนนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าเขาพูดแบบนั้นอีกซึ่งมันเป็นการแถลงของเขาเองเลยเนี่ยมันอาจจะส่งผลลบต่อในส่วนของสกุลเงินปอนด์ได้นะครับยังไงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดจริงๆตรงนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับนักทุนใครเทรดสกุลเงินปอนด์อยู่ นี่ก็คือในส่วนของตัวข่าวความคืบหน้านะครับที่เราจะมาสรุปกันออสเตรเลียอ่อนค่าทั้งวันตัวเลข จี ดี พี ติดลบเยอะนะครับส่วนนิวซีแลนด์ได้รับแรงหนุนจากการคอมเมนต์ของธนาคารกลางในช่วงเช้าที่ผ่านมาแคนาดารับแรงหนุนจากราคาน้ำมันที่ภาพรวมยังทรงตัวอยู่ในทิศทางแดนบวกส่วนราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงการแข็งตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ครับสวัสดีครับ